สวัสดีครับ ผมอกุ้งสอนการใช้งาน Google Classroom ด้วยสมาร์ทโฟนสำหรับนักศึกษาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนนักศึกษา ในการใช้งานนะครับ Google Classroom นะครับบนสมาร์ทโฟนเบื้องต้นนะครับ โดยเริ่มจากนะครับ เปิดในส่วนของแอปนะครับ Google Classroom ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเลยนะครับ ให้นักศึกษานะครับ มากดในส่วนของที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้ถือว่าเป็นเมนูหลักนะครับ นะครับ แล้วก็เช็คนิดนึงครับว่า เนื่องจากโทรศัพท์เนี่ยจะมีบัญชีอีเมลด้วยกันหลาย ๆ ชื่อนะครับ อย่างที่เห็น ก่อนคลิปนี้แล้วนะครับ มีหนึ่งมีบัญชีประจำเครื่องอยู่แล้ว และมีการเพิ่มเข้าไปใหม่ได้นะครับ สามารถเพิ่มได้หลาย ๆ บัญชีนะครับ เราต้องเช็คว่า ตัว Google Classroom ที่เราใช้อยู่ใช้บัญชีที่เป็นรหัสนักศึกษาหรือเปล่าดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อย่างนี้แสดงว่า ผมใช้อยู่นะสิ่งที่ไม่ได้ใช้คือจะมีอีกสองบัญชีตรงนี้ครับที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อ ในการที่จะเชื่อมต่อนะครับบัญชีกับ Google Classroom เนี่ยเราจะใช้บัญชีที่เป็นรหัสนักศึกษาและลงท้ายด้วย พี เอ็น ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับเพราะฉะนั้นเช็คให้เช็คให้ชัวร์ว่าใช่ไหม นะครับ นะถ้าเกิดว่า เผอิญว่าเป็นอีเมลอื่นลองดูนะครับ ผมอาจจะเผลอไปสลับเป็นอีเมลตัวนี้นะครับ ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น สังเกตครับว่าห้องเรียนจะหายไป นะครับ นักศึกษาไม่ต้องตกใจ นักศึกษาเช็คให้ดีครับ มาที่เมนูหลักตัวนี้ขีดสามขีดนะครับ เช็คให้ดีครับว่า เอ๊ะใช่ไหม ใช่อีเมลที่เรา อีเมลนักศึกษาหรือเปล่าในการเชื่อมต่อ Google Classroom นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนนะครับผมกดตัวนี้กลับมาที่เดิม เห็นไหมครับ ห้องเรียนที่เราได้ลงทะเบียนเข้าใช้ไว้ก็ปรากฏอยู่ปกติไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลงเพิ่มอีกสักห้องหนึ่งนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเห็นความแตกต่างว่ากรณีมีสองห้องสามห้องสี่ห้องเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับส่วนของหน้าจอมือถือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงเพิ่มอีกห้องหนึ่งนะครับ กดที่บวกได้เลยนะครับ จะทดลองลงเพิ่มให้อีกห้องหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะใส่หมายเลข ชั้นเรียนนะครับรหัสชั้นเรียนนะครับ Y นะครับ T D V B B I รหัสชั้นเรียนอย่าลืมนะครับ จะต้องเอามาจากอาจารย์ผู้สอนเท่านั้นนะครับ เพราะอาจารย์ผู้สอนเนี่ยจะเป็นผู้ที่สร้างห้องเรียนออนไลน์นะครับ จากนั้นก็กด เข้าร่วมนะครับ รอสักครู่นะครับระบบก็จะเช็ครหัสชั้นเรียนนะว่าถูกต้องหรือไม่นะครับเมื่อถูกต้องแล้วก็จะเข้าสู่อีกรายวิชาหนึ่งได้นะชื่อว่าวิชาการสื่อสารข้อมูลและระบบเครือข่ายนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้านักศึกษาคลิกตรงเมนูหลักนะครับกดตรงเมนูหลักแล้วไปที่ชั้นเรียนความหมายคือนี่คือหน้าชั้นเรียนนะครับจะเก็บรายวิชาที่นักศึกษาเข้าเรียนออนไลน์ไว้ นะพูดง่ายๆเลยว่า ในแต่เหมือนกับเรียนหนึ่งภาคนะครับจะมีสองช่วงช่วงแรกสี่วิชาช่วงหลังอาจจะเป็นหนึ่งวิชาเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะมีหลายๆวิชานะครับที่เป็นลักษณะของห้องเรียนออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้น มีสี่วิชาห้าวิชานะเพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าถึงก็ต้องมาที่เมนูหลักก่อนแล้วก็มาที่ชั้นเรียน นะครับแล้วก็มาเลือกว่าจะเข้าไปเรียนรู้หรือส่งงานในรายวิชาไหนก็เลือกวิชานั้นนะครับตัวอย่างเช่น ผมเข้าไปที่รายวิชาการเขียนโปรแกรมนะครับก็กดไปที่นี่นะครับรหัสคทศูนย์สี่ศูนย์แปดนะกดลงไป นะครับนี่ก็เข้ามาสู่ในรายวิชาของการเขียนโปรแกรมแล้ว นะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาแล้วนะครับสิ่งที่เห็นก็คือหนึ่ง จะเป็นนะรู้ว่ารหัสวิชาคืออะไรชื่อวิชาอะไรนะครับแล้วก็ห้อง นะครับ ห้องไหนนะครับจากนั้นนะครับให้กดที่เป็นคล้ายๆเป็นตัว I นะครับย่อจาก information นะครับกดตัวนี้นะครับจะเห็นเรื่องของรายละเอียดของรายวิชาเพิ่มเติมขึ้นมาว่าวิชานี้นะครับจะมีเนื้อเนื้อหาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างท่านอาจารย์ก็จะเป็นคนที่กรอกข้อมูลไว้ให้นะครับเราให้นักศึกษาได้ ได้เรียนรู้ว่าจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างในเบื้องต้นนะครับโอเคนะครับแล้วกดกลับไปนะครับ จุดปุ่มนี้แล้วนะครับถัดมาครับเมนูด้านล่างนะครับจะมีสามเมนูนะครับมี stream นะครับมีงานชั้นเรียนและมีผู้คนนะครับในหน้า stream ตรงนี้เป็นหน้าที่เอาไว้สำหรับสอบถามพูดคุยหรือเป็นหน้าที่สำหรับแชทกัน นักเรียนสอบถามครูผู้สอนได้ ครูผู้สอนสอบ ติดต่อมากับนักเรียนได้สามารถโต้ตอบได้กันทั้งสองทางนะครับตลอดจนเป็นเป็นหน้าสำหรับที่จะแจ้งเตือนเวลาผู้สอนนะครับลงงานลงสื่อต่างๆขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ยครับตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย มีในส่วนของวิดีโอขึ้นมานะครับนักศึกษาก็สามารถจะกดเข้าไปได้ตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะไปเปิดสื่ออย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจะเป็นหน้าต่างนะครับหรือเป็น ในส่วนที่จะใช้แชทพูดคุยกันแล้วระหว่างนักศึกษากับครูหรือครูกับนักศึกษาก็แล้วแต่นะครับยังคงเป็นหน้าต่างสำหรับการ แจ้งนะครับแจ้งงานแจ้งเนื้อหาแจ้งสิ่งต่างๆที่ผู้สอนเป็นการ ลง ลงเนื้อหาใหม่ๆให้ลงกิจกรรมใหม่ๆให้ลงสื่อใหม่ๆให้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนหน้านี้และสามารถคลิกเข้าไปดูได้โดยตรงนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับด้านล่างครับเมนูที่ชื่อว่างานของชั้นเรียน ตรงนี้คือหลักๆคือจะเก็บโครงสร้างเนื้อหาของรายวิชานี้ทั้งหมดนะครับก็คือทั้งสื่อ ทั้งกิจกรรมทั้งแบบทดสอบ นะทั้ง งานต่างๆที่นักศึกษาจะต้องทำส่งก็จะหลักๆอยู่ตรงที่เมนูงานของชั้นเรียนแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกครับว่าเวลาอาจารย์ โพสต์นะครับ ข้อเนื้อหาโพสต์กิจกรรมโพสต์แบบทดสอบอะไรลงไปใหม่ๆนะครับจะมาแจ้งเตือนตรงหน้า stream เพื่ออะไรครับเพื่อให้นักศึกษาสามารถกดแล้วก็เข้าถึงได้เลย นะนี่คือถือว่าเป็นความสะดวกนะครับตรงส่วนตรงนี้นะครับในหน้า stream นะครับแต่จริงแล้วนะครับงานทุกอย่างของห้องเรียนออนไลน์จะอยู่ในงานของชั้นเรียนทั้งหมดนะครับทั้งสื่อกิจกรรมต่างๆที่อาจารย์ใส่ไว้ให้วิดีโอการเรียนการสอนที่อาจารย์ใส่ไว้ให้แบบทดสอบต่างๆอยู่ในหน้าอยู่ในเมนูของงานในชั้นเรียนทั้งหมดนะครับถัดมาครับแท็บนะครับที่เป็นเมนูผู้คนในผู้ผู้คนตรงนี้ก็จะเห็นว่าหนึ่งอาจารย์รายวิชานี้ชื่อว่าอะไร นะครับอันที่สอง เอ่อมีเพื่อนร่วมชั้นกี่คนขณะนี้ก็คือมีเพื่อนร่วมชั้นอีกหนึ่งคนชื่อว่าสุพจน์จิตใจดีแสดงว่าในรายวิชาตรงนี้มีสองคนรวมเราด้วยนะครับเพราะชื่อนักศึกษาจะไม่ปรากฏอยู่ตรงเพื่อนร่วมชั้นนะครับเพื่อนร่วมชั้นความหมายคือคนอื่นที่ร่วมเรียนกับเราตอนนี้คือมีอยู่คนหนึ่งที่ร่วมชั้นกับเราแสดงว่ารายวิชานี้มีอยู่สองคนด้วยกันนะครับอันนี้คือวิธี ง่ายๆในการที่จะใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราจะมีการสอบถามครูผู้สอนนะครับเราลองแชทดูนะครับวิธีการแชทนะครับก็กดเข้าไปตรงที่แชร์กับชั้นเรียนของคุณได้เลยนะครับ อาจารย์ครับนะครับ คะแนน เข้า ชั้นเรียน คิด อย่างไร นะครับแล้วก็กดปุ่มสามเหลี่ยมนะครับเพื่อจะส่งออกไป นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้พอ ผมขอตัดภาพที่อาจารย์นะครับ ตัดภาพที่อาจารย์ก่อน อันนี้ของอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ จะเห็นในส่วนของข้อความที่นักศึกษาส่งมานะครับ อ่านะครับจะรู้เลยว่าอ่านักศึกษาชื่อว่าสุขใจมนตรีถามมา อาจารย์ก็ตอบนะครับตอบตรงใต้ ในส่วนที่เป็นใต้ประเด็นหัวข้อที่นักศึกษาถามนะครับ ตรงนี้นะครับที่ช่องเขียนว่าเพิ่มความคิดเห็นในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ตอบไปสิบคะแนน ดูจากการ แต่งกายนะครับ ต่อ เวลา ความรับ ชอบนะครับ อาจารย์ก็กดปุ่มสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับโพสออกไป นะครับตัดภาพที่นักศึกษาครับ ผม refresh นะครับ เลื่อนลงมาเพื่อให้หน้าจอมัน refresh เป็นข้อมูลใหม่ นะครับสักครู่หนึ่งนะครับจะเห็นว่า มีการแสดงความเห็นมาแล้วนะครับนักศึกษาก็กดดูว่าใครแสดงความเห็นมาเพราะจริงแล้วการแสดงความเห็นเนี่ยนักศึกษาสามารถแสดงความเห็นนะครับหรือเป็นการตอบคำถามร่วมกันได้นะครับตรงโพสต์นี้นะครับตรงโพสต์ตรงนี้แล้วก็อาจารย์ก็เข้ามาแจมได้เหมือนกันนะครับก็คลิกกดที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อจะดูความเห็นนะครับจะบอกเลยว่าอาอาจารย์นะครับชื่อนายสุศักดิ์เนี่ย ตอบมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็นักศึกษาก็สามารถตอบกลับได้ครับตรงความเห็นตรงนี้นะครับบอกว่าขอบคุณครับ แล้วก็ กดส่งเช่นเดียวกัน ครับเห็นไหมพูดคุยกันได้นะครับในหน้าของช่อง stream นะครับตัดภาพมาที่อาจารย์นะครับผม ลองดูนะครับว่าเห็นในส่วนของนักศึกษาตอบหรือนะครับ นักศึกษาจะตอบมานะครับก็จะเข้าไปดูได้นะครับ อ่านะครับจะเห็นละอาจารย์จะเห็นละอาจารย์สามารถคลิกดูได้เหมือนกันครับ มีสอง ความคิดเห็นสองรายการนะครับเนี่ยนักศึกษาก็ตอบมาขอบคุณครับ นะครับ อ่าสมมุติว่ามีนักศึกษาอีกท่านหนึ่งนะครับผมขอสวิตช์มาอีกท่านหนึ่ง สมมติคนนี้นะครับคนนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ อ่านะครับนายสุพจน์จิตใจดีนะครับเห็นข้อความแล้วนะครับอ่าเห็นข้อความแล้ว นายสุพจน์ก็มีการเพิ่มเติมความเห็นเข้าไปอีกครับว่า ขอบคุณครับ เช่นกันนะครับ กำลัง อยาก อยากจะสอบถาม ด้วย พอดีเลยอย่างเงี้ยครับอ่ะโอเค แล้วก็กดโพสลงไปนะครับ นะประมาณนี้นะครับแล้วก็สลับมาที่ นักศึกษาคนเมื่อกี้นะครับ นะครับคือคือ นาย สุขใจมนตรีนะครับ อ่ะลูดลงมานะครับ รีเฟรชหน้าจอ นะครับ จะเห็นว่ามีคน คอมเมนต์นะครับแสดงความเห็นมาเป็นสามรายการแล้วก็กดดูได้ครับ เห็นเลยครับว่ามีอาจารย์เข้ามาตอบ แล้วก็มีตัวเขาเข้าไปขอบคุณแล้วก็มีเพื่อนเข้ามาคุยด้วยด้วยตอนนี้ นะครับสังเกตว่าเพราะนั้นในส่วนของหน้า stream นะครับถือว่าเป็น ช่องทางในการแชทพูดคุยกันได้นะครับก็ ใช้ช่องทางนี้นะครับให้เป็นประโยชน์ในการสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนสอนได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ช่องทางอื่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าใน Google Classroom เนี่ยมีให้ใช้งานอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับผมเป็นเชิงของการของการ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับเหมือนกับแชทใน ไลน์ นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ แนะนำนะครับนักศึกษาเพียงแค่การใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปคลิปต่อไปจะมาเรียนรู้วิธีการส่งงานนะกรณีที่อาจารย์มอบหมายงานงานให้ทำ เราจะมีวิธีการส่งอย่างไรนะครับครับผมก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ